สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ กองทัพอากาศไทยนั้นมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ที่จะเลือกม้ามืดอย่าง เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ ของเกาหลีใต้ เข้ามาประจำการทดแทน เครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง ที่กำลังจะทยอยปลดประจำการในเร็วๆนี้ซึ่งข้อดีข้อเสียของ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเครื่องบินขับไล่โจมตีอเนกประสงค์แบบ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ Fighting Eagle ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา ที่มีระบบเรดาร์และขีดความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบแท้ๆในยุค สี่จุดห้า แต่ว่า เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ จะได้กว่าในเรื่องสมรรถนะการบิน จุดติดตั้งอาวุธ และความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักอาวุธครับ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ ได้รับการปรับปรุง และพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยมีขีดความสามารถเทียบเคียงกับเครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์จำพวกเรดาร์แบบ อี เอส เอ ของ Raytheon Phantom Strike หมวกบินติดศูนย์เล็ง จอแสดงผลห้องนักบินขนาดใหญ่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Countermeasure และยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธที่มีความทันสมัย เช่นอาวุธอากาศสู่อากาศแบบ บี วี อาร์ และสามารถใช้งานอาวุธร่วมกับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ได้ นอกจากนี้ยังมีขีดความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ห้าสิบ เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีขีดความสามารถในการรบทางอากาศได้อย่างเต็มรูปแบบครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจำเพาะของเครื่องบินรุ่นนี้กันบ้างนะครับ โดยลักษณะทั่วไปของ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ นั้น มันเป็นเครื่องบินรบแบบสองที่นั่ง มีความยาว สิบสามจุดหนึ่งสี่ เมตร ปีกกว้าง เก้าจุดสี่ห้า เมตร ความสูงจากพื้น สี่จุดแปดสอง เมตร พื้นที่ปีก ยี่สิบสามจุดหกเก้า ตารางเมตร น้ำหนักเครื่องเปล่า หกพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม น้ำหนักขึ้นบินสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า กิโลกรัม ความจุน้ำมันเชื้อเพลิงภายใน สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ลิตร ใช้เครื่องยนต์หนึ่งเครื่องยนต์แบบ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ ประสิทธิภาพสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุด สี่พันหกร้อยสามสิบ เมตร ระยะการต่อสู้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ระยะบินไกลสุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ขีดจำกัดแรง G บวก แปด อัตราการไต่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตรต่อวินาที แรงขับต่อน้ำหนัก ศูนย์จุดเก้าหก ระบบอาวุธ ปืนใหญ่อากาศแบบ สาม ลำกล้อง เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ด ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน หนึ่ง กระบอก พร้อมกระสุน สองร้อยห้า นัด มีจุดติดตั้งอาวุธรวมกันทั้งหมด เจ็ด จุด แบ่งเป็นใต้ปีก สี่ จุด ปลายปีก สอง จุด และใต้ลำตัวอีก หนึ่ง จุด สามารถบรรทุกน้ำหนักอาวุธได้มากถึง ห้าพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับ ส่วนขีปนาวุธนั้นสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ ไอริส ที เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูขีปนาวุธอากาศสู่พื้นกันบ้างนะครับ ซึ่ง เอฟ เอ ห้าสิบ Block ห้าสิบ นั้นสามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และตรงกลางลำตัวนั้นสามารถติดตั้ง pod ชี้เป้าแบบ Sniper Targeting Pod ได้ ส่วนระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นั้นสามารถติดตั้ง จี บี ยู สิบสอง Paveway และสามารถติดตั้ง จี บี ยู สามสิบแปด เจ แดม ระเบิดธรรมดาแบบ เอ็ม เค แปดสิบสอง และระเบิดร่อนแบบ เค เอ พี ดี สามห้าศูนย์ เค ได้ครับ ส่วนจรวดต่อต้านเรือรบนั้นสามารถใช้จรวดแบบ Joint Strike Missile ได้ ซึ่งในภาพรวมนั้นแอดมินก็มองว่า เอฟ เอ ห้าสิบ Block ห้าสิบ มันก็สามารถทำภารกิจการรบทางอากาศแบบเต็มรูปแบบได้นะครับ เพียงแต่ว่าพวกมันนั้นจะมีขีดความสามารถรองลงมาจากเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก หรือว่า Gripen จัดอยู่ในประเภทเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา มีขีดความสามารถมีขีดความสามารถประมาณเครื่องบินรบแบบ เจ เอฟ สิบเจ็ด ครับ แต่แอดมินก็มองว่า เอฟ เอ ห้าสิบ นั้นน่าจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะว่าได้เรดาร์จากยุโรปนะครับ เป็นเรดาร์อีซ่า ส่วนระบบอาวุธนั้นก็เป็นระบบอาวุธมาตรฐานที่ชาติยุโรปเขาใช้กัน ซึ่งก็สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ได้ ซึ่งจุดเด่นของเครื่องบินรบรุ่นนี้ก็คือ พวกมันมีราคาถูกนะครับ ก็คือถูกกว่าเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก และ Gripen ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากนี้ราคาต่อชั่วโมงบินนั้นก็ยังถูกอีกด้วย ทำให้กองทัพอากาศของไทยนั้นจะสามารถ maintenance และทำการขึ้นบินได้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งนี้จะช่วยให้กองทัพอากาศนั้นประหยัดงบประมาณไปได้มากเลยทีเดียวครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือ มันมีเฉพาะเครื่องบินแบบสองที่นั่งนะครับ อันนี้แอดมินไม่มั่นใจว่าทุกๆครั้งในการปฏิบัติภารกิจนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้นักบินสองคนตลอดเลยหรือไม่นะครับ ส่วนคำถามที่ว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ ที่จะนำมาทดแทนเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ในตรงนี้แอดมินมองว่าหากนำมาทดแทนชั่วคราว หรือว่าเอามาใช้งานก่อน เมื่อเรามีความพร้อมแล้ว เราจึงค่อยจัดหาฝูงบินฝูงใหม่ ไปทดแทนเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า หรือว่าเครื่องบินรบแบบ Alpha Jet ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยรวมแล้วแอดมินก็มองว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก ยี่สิบ แต่เราก็คงคาดหวังให้มันมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก หรือว่ากริพเพนนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เนื่องด้วยราคาของมันนั่นเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินรบรุ่นนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่ตอบคอมเมนต์เรื่องเสียงกันเข้ามา แอดมินนั้นขอขอบคุณจากใจจริงๆครับ ก่อนจะจากกันไปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ